หลังจากเหตุการณ์เด็กเสียชีวิตลึกลับ ทั้งหมู่บ้านก็ปกคลุมไปด้วยความหวาดผวา ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มเรียกหมอผีประจำถิ่นนามว่า ขุนทอง มาทำพิธีไล่ผีปอบยายจวง ขุนทองเป็นชายสูงวัยมีรอยสักยันต์ทั่วร่าง หน้าตาเคร่งขรึมไม่ยิ้มแย้ม เขามาถึงหมู่บ้านในช่วงเย็นพร้อมบอกว่า ไม่ใช่แค่ผีปอบธรรมดา แต่นี่คือผีปอบตายโหง วิญญาณแค้นที่ไม่ได้กินแค่เนื้อ แต่มันกินตับไตไส้พุงของมนุษย์ ในคืนนั้น ขุนทองพกกล่องไม้เก่า มีกระจกยันต์และมีดหมอ ก่อนเดินไปยังกระท่อมยายจวง
เมื่อเดินเข้าไปถึงหน้าบ้าน ทุกคนที่ตามไปก็ช่วยพากันล้อมวงทำพิธี แต่จู่ๆประตูบ้านของยายจวงก็เปิดได้เองเสียงดัง ทั้งที่ลมไม่ได้มีเลย แต่พอประตูเปิด ชาวบ้านก็ต่างพากันเย็นสันหลังวาบ เพราะสิ่งที่เห็นคือ ภาพของยายจวงที่ยืนนิ่งๆ ร่างผอมแห้งเหี่ยวย่น ผมขาวยาวรุงรัง ดวงตาแดงก่ำเหมือนมีเลือดไหลออกมา ยายจวงไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่ หัวเราะแผ่วๆ แล้วก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน เสียงหมาหอนดังลั่น หมอผีขุนทองรีบตั้งเครื่องเซ่นไหว้ วางของขลังแล้วร่ายคาถา แต่ลมแรงกระทันหันก็ดับเทียนทั้งหมด ทันใดนั้น มีเสียงกรีดร้องจากหลังวงพิธี